แต่ว่ามันทำให้กาวแข็งขึ้นมาด้วยซ้ำ เราลองจิกจิกดู เขาบอกว่าใช้น้ำร้อนแล้วมันอันนี้ไงละลายแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนพบกันกับช่องปาปาภา วันนี้ดูแบบว่าสดใสร่าเริงอ่อนหวานนะคะ เพราะวันนี้วันเสาร์และเขาก็ได้ไปดูหนังอลาดินมาแล้วนะคะ นี่วันนี้เราจะเอาแมวใส่กับสลามค่ะทุกคน ลงไปในถ้วยเลยค่ะ ฉันจะคนเธอนะคะ นี่ค่ะน้องๆ ไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะ แค่ใส่แมวไปแล้วก็คน ใส่กาวลงไปอะค่ะ ใส่กาวไหมน้ำคุง <laughs> มีน้องมาคอมเมนต์บอกว่า พี่พาไม่ทำอย่างอื่นเลย ไม่ออกนอกบ้านเลย แสดงว่าน้องอาจจะยังไม่ได้ติดตามอีกช่องนึงนะคะ ฝากติดตามช่องน้องนมคุงด้วยค่ะ <laughs> นี่ช่องปาปาภา Channel นะคะ จะถ่ายเกี่ยวกับการแบบว่าไปกินข้าวนอกบ้าน รีวิวแมวหรือว่าของเล่นอะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถที่จะไปติดตามกันได้อีกช่องนึงนะคะ ชื่อช่องปาปาภา Channel เนาะถ้ายังไงเรามาเริ่มทำสลามกันเลยโอ้วันนี้เราจะมาทำอะไรคะพี่พาคืออันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ดาวนี่สูตรใหม่สูตรบอลค่ะ เป็นเจลบอลนะคะน้องๆบอกอยากให้ทำเนาะแล้วก็เอามาน่าจะเข้าใจถูกกันนะ ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นยังไง เขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าค่ะ ไม่สามารถที่จะเอามือจับได้นะ คำเตือนห้ามใช้มือที่แห้งจับชิ้นผลิตภัณฑ์ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นมือที่เปียกใช่ไหม สนใจไหมลูก หนูสนใจเหรอคะ น้องพุงหนูอยากได้เหรอ อยากได้ปะอยากได้ปะ ดูหน้าน้องน้องอยากได้อะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูว่าข้างในจะเป็นยังไงนะ อันนี้ถุงละประมาณ100 กว่าบาท160 กว่าบาท นี่ชอบอันนี้ไหมชอบอันนี้ไหมชอบอันนี้หรือเปล่าชอบอันนี้หรือเปล่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยหอมนะ ชอบอันนี้ชอบอันนี้หรือเปล่า เรามาแกะเลยนี่ ข้างในเป็นอย่างนี้ หอมมากทุกคนอ๋อเป็นอย่างนี้ อ๋อนี่เป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนดู โอ้โอ เป็นหลายหลายอันอยู่ข้างในนะคะ แล้วข้างหลังนี่เขาจะเป็นน้ำสีเดียวค่ะ ดู ข้างหน้าจะเป็นน้ำสองสีนะคะ นี่ หอมมาก ไม่รู้แหละว่าจะทำออกมาเป็นยังไงนะ อันนี้มีทั้งหมด7ชิ้นนะคะ มันจะมีขายหลายแบบเนาะ ถ้ายังไงเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะใส่กาวน้ำขุ่นลงไป อันนี้น่าจะเหลือประมาณสักครึ่งขวดได้นะคะ ใส่ไปหมดเลย วันนี้เราใช้กาวน้ำขุ่นเนาะ เพื่อที่จะให้ออกมาเข้ากันกับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ อันนี้เขาบอกว่าให้ซักกับน้ำร้อนโดยที่ไม่ต้องตัดนะคะ แต่วันนี้ปาภาจะมาวางไว้เฉยๆแล้วใช้ไดร์เป่าค่ะ เพื่อให้เกิดความร้อนนะคะ และให้เขาแตกตัวละลายละลายละลายไปเองนะคะ น้องๆเราจะมาลองวางกันเลยนะคะเราจะวางสัก4ก้อนก็พอมั้งหรือ3ก้อนดีอุ้ยน่ารักโอ้โหเห็นฝรั่งเขาวางนะคะ วางเลย จะต้องหอมฟุ้งฟิ้งมากๆค่ะพี่แพร เห็นปะ วางไปหลายๆฉากดีกว่าอุ้ยวางได้แค่3อันดีแล้วค่ะจะได้ไม่เปลือง <laughs> แค่นี้นะคะแล้วก็รอให้เขาละลายและแตกตัวค่ะเดี๋ยวใช้ไดร์ทำความร้อนเนาะพร้อมไหมคะทุกคนพร้อมแล้วไป ไดเป่าแล้วมันไม่เกิดผลอะไรขึ้นมา แต่ว่ามันทำให้กาวแข็งขึ้นมาด้วยซ้ำ เราลองจิกจิกดูเขาบอกว่าใช้น้ำร้อนแล้วมันอันนี้ไงละลายแล้วนี่ละลายแล้วค่ะเห็นปะแต่มันไม่เหมือนฝันไง แสดงว่ามันอ๋อนี่ไงมันละลายมันต้องคนโอเคละลายอยู่นี่ <laughs> อันนี้จะต้องเป็นสลามที่หอมมากแน่ๆเลยค่ะเหมือนเขาจะใช้ทั้งน้ำยาเขาเรียกว่าไงอะน้ำยาให้ความหอมน้ำยาซักด้วยน้ำยาปรับด้วยนะคะนี่เราคนเลยโอ้ ซึ่งมันน่าเล่นมากค่ะทุกคน สุดยอดไปเลยเห็นปะ เราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันอย่าบอกนะว่าเขาจะทำแล้วมันเป็นสลามเลยอะโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำยาหรือเปล่าดูดิ ใส่ไป3ก้อนนะคะ หอมมันเหมือนดอกไม้นานาพันธุ์มากๆอะ ดู มันมีความเป็นก้อนๆแล้วก็เฉอะๆออกมาเห็นไหมคะ โอ้ยดีอะสลามเนื้อดีมากๆเลยค่ะทุกคน ปาพานึกว่าจะไม่เป็นเสียแล้วนะคะตื่นเต้นค่ะ นี่ค่ะตรงเป็นก้อนๆมันก็ละลายนะเดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีว่าเขาจะละลายหายไปหมดจริงๆไหมนะคะ นี่ค่ะ นี่มันมีความแบบว่าเหมือนจะทำให้สลามจับตัวเป็นก้อนเลยนะคะเห็นไหม โดยที่ยังไม่ได้ใส่น้ำยาอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะ คนค่ะคนสีสวยด้วยแก คือดีอ่ะคุ้มมากนะที่จะลอง นี่ ลองเลย เห็นไหมฝรั่งบางครั้งเขาใช้น้ำยาซัก น้ำยาซักผ้าเนี่ยมาทำสลามเห็นไหมคะทำให้เขาจับตัวเป็นก้อนแต่ของไทยเราพี่พาลองหลายสูตรแล้วก็ยังไม่จับตัวนะแต่อันนี้ยังไม่เคยลองไงคะ มาลองให้น้องๆดูแล้วไม่แน่นะอาจจะเป็นก็ได้เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะคะ จะทำได้จริงไหมเนี่ยนี่ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเลยนะฮัลโหล ดูดิมันค่อนข้างที่จะจับตัวเป็นก้อนแล้วก็นุ่มนิ่มมากเลยค่ะต้องมาลองดูกันนะคะตอนต่อไปจะเป็นยังไง นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เข้ากันแล้วนะคะค่อนข้างที่จะหนืดมากเลยเห็นปะแต่ว่าเดี๋ยวลองจับดูก่อนว่าต้องใช้น้ำยาทำสลามหรือเปล่าพี่พาคิดว่าต้องใช้นะจับให้น้องๆดูก่อน นี่ คืออะไร นี่คือโยเกิร์ตใช่ไหมเหมือนโยเกิร์ตมากๆน้องไปซื้อโยเกิร์ตแล้วมานั่งกินกันตรงนี้ค่ะเดี๋ยวพี่พาจะใช้แบบไม่เจ้มจนมากเนาะกินเซอรินบอแลก สัก2ปื๊ดแบบนี้ค่ะลองดูก่อน นี่ เห็นปะ เริ่มจะจับตัวเป็นก้อนเลยค่ะดีเห็นไหมเลิศแสดงว่าเขามีส่วนผสมของความที่จับตัวเป็นก้อนแล้วเราไม่ต้องเปลืองน้ำยาทำสลามมากค่ะสูตรนี้นะ นี่ไม่ได้ผสมอะไรเลยนะคะใส่แค่นี้เองก็เป็นแล้วทุกคนใส่เข้าไปอีกปื๊ดหนึ่ง เดี๋ยวเจ๊จะลองจับดูนี่เห็นปะ ถือว่าใช้ได้นะ ดีเยี่ยมค่ะ นี่ดีเยี่ยมดีเยี่ยมดีเยี่ยม โอ้โหดูสิคะ โอ้โหดีเยี่ยมเลยค่ะ ใส่เข้าไปอีกทีนี้เราจะเริ่มนวดนะคะทุกคนเขาบอกว่าห้ามใช้มือจับโดยตรงแต่นี่พี่พาใช้มือจับไปเลยนะเนี่ยไม่รู้ว่ามือจะลอกหรือเปล่า ยังไงน้องๆก็อย่าเพิ่งเล่นนะคะรอพี่พาเล่นให้ลอก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่รอให้พี่พาทดลองก่อนแล้วจะได้รู้ว่ามันแสบมือมากไหมอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือนแฟบแหละน้องๆถ้าใครแพ้ก็แพ้นะ ต้องปาปาภานี่สิคะชนะมาโดยตลอด <laughs> อยากจะแซวพี่พายังจะแซวโด นี่ ใส่เข้าไปค่ะ เห็นไหมเริ่มแบบจับตัวเป็นก้อนแล้วค่ะ นี่ค่ะเราได้สลามมาแล้วเห็นไหมคะเดี๋ยวเราเอาออกจากถ้วยกันเลยซึ่งเนื้อดีมากค่ะ ใส่น้ำยาไม่เยอะนะแต่ว่าต้องนวดให้เข้ากันค่ะถึงจะได้เนื้อนี้นะดูเดี๋ยวเราจะมาลองยืดดูนะว่าข้างในอ่ะที่เขายังไม่ละลายละลายหรือยังเดี๋ยวลองยืดดูนี่ค่ะเห็นปะเห็นความเนียนไหมคะพี่พาก็ไม่รู้สึกถึงความว่ามันมีก้อนๆอะไรนะเนียนไปหมดทุกอันนี่เปล่า ตรงนี้นิดนึงดูดิมันก็ละลายหายไปเลยนะอย่างที่เขาว่าเนาะไม่งั้นน่ะ เราก็กังวลใช่ไหมเพราะมันเป็นอันที่เอาไว้ซักผ้าใช่ปะมันจะทำให้ผ้าเป็นคราบหรือเปล่าก็ไม่นะหายไปเลยเห็นปะโอ้ ฟินมากเดี๋ยวเราลองมาจับยืดมันเหมือนเนื้อโยเกิร์ตมากๆเลยแต่ว่าเราไม่ได้ใส่อะไรเลยอะ คิดดูดิมันแบบ มันเป็นเนื้อนี้เลยอะ เห็นปะ เนื้อดีมากใส่ไปแค่3ก้อนเอง โอ้ ถ้าใครนะนี่ลองเอาไปเล่นดูแล้วก็ได้ยังไงบ้างมาบอกพี่พาบ้างขั้นตอนนี้พี่พาก็ไม่รู้สึกแสบหรือว่าคันมือแต่อย่างใดนะอาจจะแบบว่ามือด้านแล้วก็เป็นได้ <laughs> น้องๆมืออ่อนๆอย่าเพิ่งเล่นนะคะสูตรนี้นะดูถ้าใครอยากรู้ว่าเนื้อเป็นยังไงก็ดูช่องปาปาภาไปก่อนนะแนะนำได้นะอยากให้ปาปาภาเอาอะไรมาตัดหรือเอามาใส่อีกนะก็คอมเมนต์แปลกๆใหม่ๆเนาะเพื่อนๆจะได้ดูค่ะโอ้ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ยสูตรนี้สงสัยจะเป่าลูกโป่งได้เดี๋ยวลองเป่าดู อ้าวดึงไม่สุดเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยไม่ได้อะ <laughs> เป่าไม่ได้แต่เวลาบีบมันฟินมากเลยนะ ดู ใช่ บีบอะฟินมาก เราต้องจับแบบนี้ อันนี้พี่พาก็ไม่ได้ใส่สีเลยนะคะ เป็นสีของบอลเขาเลย ก็คือออกเป็นสีชมพูชมพู เห็นปะ ดีอะเวอร์วัง นี่ชอบมากๆเลยนะคะ น้องๆชอบเหมือนกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ปาปาภา กดแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนคอย ถ้ายังไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่วันอาทิตย์พรุ่งนี้ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ